I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight.
โอเคครับพี่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับของ สำหรับงานชุด ปาดรางร่องน้ำนะครับเป็นร่องน้ำตัว V นั่นเองนะครับซึ่งไซส์ความกว้างจากจุดนี้ไปถึงจุดนั้นนะครับ1.20 เมตรนะครับ เป็นผลงานออกแบบของ พี่ปัญญาพลนะครับร่วมกับทางบ้าน NB นะครับตอนนี้ก็คือพี่ก็บอกว่าอยากได้ตัวบังคับ นะครับวันหนึ่งวันนี้เราทำไซส์1.20 เมตรจากมุมนี้ไปถึง1.20 เมตรแล้วถ้าวันหนึ่งพี่เขาทำก็ สามารถมีบ่าด้านข้างนะครับปรับขันน็อตตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนชักเข้าชักออกตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดันตรงนี้เสร็จปั๊บ ก็ตรงนี้ระยะนะครับ ถ้าดันมาได้สุดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณสัก15 เซนหรือประมาณ10 เซนนะครับมาถึงร่องบ่าตรงนี้นะครับทีนี้รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นอัปเกรดที่สุดแล้วนะครับเพราะเราทำเสริมแผ่นกันด้านหน้าตรงนี้ให้ไปด้วยนะครับก็คือรีดใส่ท้องไปเสร็จปั๊บน้ำปูนมาโดนนี้ปั๊บก็มุดลงด้านล่างเลยซึ่งก่อนหน้านี้มาพี่เขา ก็เราก็ไม่ได้ทำใส่นะครับอันนี้เราเห็นว่าพี่เขา พยายามที่จะให้เราพัฒนาให้เราก็พัฒนาให้ตรงนี้นะครับ ยาว1.20 เมตรเลยครับแล้วก็มีบ่าข้างเป็นเหล็กฉาบหนาๆมีอย่างนี้ไปเลยนะครับ มั่นใจได้เลยแน่นอนนะครับแล้วก็เนื่องจากมันยาวถึง1.20 เมตรนะครับเราดังนั้น ดีไซน์ในส่วนของเรื่องแขนค้ำให้ไปด้วยแขนค้ำเนี่ยครับ ถ้าฟังดูก็คือเป็นเหล็กแป๊บกาวไนท์นะครับผมแล้วก็หนามากครับผม ตรงนี้เราเชื่อมตายเลยนะครับแล้วก็มีแหวนนะครับมีแหวนสปริงนะครับคือทำหน้าที่กันคลายนั่นเองนะครับแขนค้ำซ้ายขวาค่อนข้างแข็งแรงเลยครับผมทีนี้ ในส่วนของถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวบ่าข้างนะครับตัวนี้มี ปลั๊กอุดตรงนี้ให้นะครับปลั๊กอุดตรงนี้ให้นะครับเจาะรูก็เป็นปลั๊กอุดแบบ PVC นะครับก็ตบเข้าไปในรูได้เลยนะครับทั้งสองข้างนะครับก็คือคลายน็อตตรงนี้ออกคลายน็อตออกดึงตรงนี้ออกมาเลยครับฟืดแล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับตัวปลั๊กอุดนี่ครับเป็นผลงานดีๆการดีไซน์จากบ้าน NB เครื่องมือช่าง แล้วก็หลังจากนี้ไปนะครับไซส์พิเศษพิเศษอย่างนี้นะครับใครสนใจก็ทักทายกันบ้างได้เนาะแต่ว่า ระยะเวลาในการผลิตอาจจะถูกยืดออกไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำงานทางด้านนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็ part งานที่ปกติที่เราทำกันอยู่แล้วก็ยังไงลูกค้า ก็ขอข้ามเว้นกันไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้องทีมงานก็จะกลับไปทำงานในส่วนของ part ปกตินะครับแต่ถ้าพี่ๆช่างมีงานตัวไหนเข้ามาก็สามารถทักทายพูดคุยเรามาได้นะ เดี๋ยวเราช่วยผลิตให้นะครับแล้วก็จริงๆเรามีลูกค้าของเรานะครับที่เป็นลูกค้าเรานะครับแล้วก็ผลิตไอตัวชุดรางตัววีนี้จำหน่ายกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราจะบางครั้งก็อาจจะไม่ไป ทาบแซงในส่วนของตลาดของลูกค้านะครับแต่ว่าถ้าใครไม่สนิทนะครับก็จะมาทางเราเราก็น้อมรับนะครับเราช่วยผลิตให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการเวลาก็เดี๋ยวพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูผลงานนะครับพี่ปัญญาพลประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวน้องสาธิตให้ดูนะครับ อ่ะโอเคครับก็คลายน็อตทั้งหมด2ตัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับจะไปประยุกต์ทำใช้เพิ่มเติมนะครับ เราออกแบบให้ก็ผลิตให้ นะครับดึงชักออกตรงนี้เลยดึงออกให้หมดเลยครับดึงออกให้หมดเลย ดึงออกให้หมดเลยนะครับเผื่อใครไปประยุกต์ไปทำนะครับก็จะได้เห็นลุคในการทำตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมฮะ โยกมาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เองครับเป็นตัว U ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราไม่มีห่วงไม่มีกั๊กกันอยู่แล้วนะครับพี่ๆส่วนบ่าตรงนี้ก็เป็นเหล็กฉากหนาๆอย่างนี้ครับไปชนข้างแบบได้เลยนะครับอันนี้ก็เสียบเข้าไปในท่อนะครับอันนี้เป็นแป๊บเหล็กกาวไนท์นะครับค่อนข้างหนาทีเดียวนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้พอมันเป็นรูเสร็จปั๊บเราก็จะ ตอกตรงนี้อัดเข้าไปนะครับเป็นในส่วนของเรื่อง ปลั๊กอุด PVC นะครับอันนี้เดี๋ยวน้อง ก็ตอกตบเข้าไปนะครับก็แน่นละน้ำปูนก็ไม่ไหลเข้านะครับใช้งานได้เลยนะครับ ผลงานดีๆอย่างนี้ดีไซน์จากบ้าน NB เครื่องมือช่างนะครับ โอเคสำหรับร่องรางตัว V นะครับ สวัสดีครับผม